สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกตามเคยนะคะ คลิปนี้นะคะแค่เลจะพาเพื่อนๆ มาดูวิธีกำจัดมอดที่ขึ้นข้าวสารของเราค่ะ เป็นปัญหาที่ทุกบ้านต้องเจอนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ ปัญหามอดขึ้นข้าวนะคะ ไม่ว่าเพื่อนนะคะ จะปิดปากถุงข้าวสารให้มิดชิดสักแค่ไหนนะคะ ยังไงมอดก็ขึ้นข้าวได้อยู่ดีค่ะ เพราะว่ามอดไม่ได้มาจากข้างนอกนะคะ ไข่มอดเขาจะอยู่ในข้าวสารตั้งแต่แรกแล้วค่ะ แล้วทำไมมอดไม่ขึ้นข้าวตั้งแต่อยู่ในโรงงานนะคะ ก็เพราะว่าโรงสีค่ะ เขามีการลมยาค่ะเพื่อนๆ หรือเรียกง่ายๆว่ายากันมอดนะคะ 3-6 เดือนต่อครั้งค่ะ ทำให้มอดไม่สามารถฟักตัวได้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะ วิธีง่ายๆที่แค่เลใช้ประจำเลยนะคะนำข้าวสารมากรอกใส่ขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำเปล่าที่เราทานแล้วนะคะเพื่อนๆนำไปตากแดดให้แห้งก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำมากรอกข้าวสารนะคะเพื่อนๆ เมื่อกรอกเต็มขนาดนี้แล้วนะคะ ก็ปิดฝาให้สนิทเลยค่ะ นี่ค่ะแบบนี้เลยนะคะ แล้วอีกหนึ่งปัญหาที่หลายๆคนสงสัยนะคะ ว่ามอดอันตรายไหม เนื่องจากมอดทานข้าวเป็นอาหารนะคะ ฉะนั้นในตัวมอดจะมีแต่แป้งค่ะ ถึงเราทานไปก็ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายแล้วนะคะ อันนี้ก็สบายใจได้ค่ะ ข้าวสารนะคะ แค่เลยซื้อมาทั้งหมด 5 โลถุงละ 5 โลนะคะ ก็จะได้ประมาณ 9 ขวดค่ะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วและปิดฝาขวดจนสนิทแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆนำมาแช่ตู้เย็นเลยค่ะ แช่ในช่องฟิตเลยนะคะ ช่องฟิตของที่บ้านไม่ได้แช่ของนะคะ แค่เลยก็จะเอาไว้แช่ข้าวสารประจำเลยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆแช่ของอยู่ในช่องฟิตแล้วนะคะ สามารถเอาแช่ไว้ในช่องธรรมดาได้เหมือนกันค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าข้าวเขาจะแข็งจับตัวเป็นก้อนหรือว่าน้ำเข้านะคะ ไม่มีปัญหานั้นแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ แค่เลก็แช่ไว้ 2 วันนะคะ แช่ไว้ในช่องฟิต2วันค่ะ ข้าวสารที่เราแช่ไว้นะคะ ก็ยังปกติเห็นไหมคะเพื่อนๆ ไม่มีไอน้ำแล้วก็ไม่จับตัวไม่แข็งเป็นก้อนค่ะ ขวดเขาจะฟีบนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนแค่เลใส่ไม่แน่นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราทดลองเอามาหุงกันนะคะ นี่ค่ะ ฟังเสียงนะคะ ก็ยังปกติค่ะ ไม่แข็งนะคะ ข้าวสารจะเป็นเม็ดเหมือนเดิมค่ะ วิธีที่เราเอามาหุงนะคะ ก็เหมือนปกติเลยค่ะนำมาหุงนะคะ ล้างน้ำทำความสะอาด2รอบก่อนนำไปหุงแค่นี้ค่ะเพื่อนๆ หมดปัญหามอดกวนใจแน่นอนค่ะ แล้วข้าวที่เหลือก็นำไปเข้าช่องฟิตต่อได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ทำตามวิธีของแค่เลนะคะ วิธีนี้สามารถเก็บไว้ได้นานค่ะ และหมดปัญหามอดกวนใจแน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีวิธีอื่นที่ไม่ต้องนำไปแช่เย็นนะคะ ก็สามารถเม้นใต้คลิปได้เลยนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอีกหลายๆคนนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ